อืม
อ้าวคุณแม่
คือแอร์ที่ห้องนอนแม่มันเสียแล้วคุณพ่อก็หลับครอกไปแล้วแต่แม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะอืมแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วแม่คิดถึงถ้าโฉมไม่ว่าอะไร แม่ก็จะมาขอนอนด้วย โฉมไม่ว่าอะไรใช่ไหม
เอ่อ
อืมแต่ถ้าโฉมไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะ แม่ไปนอนโซฟาที่ห้องรับแขกก็ได้
เออ ได้ค่ะคุณแม่ได้
อืม อืม ไม่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่คือ ห้องโฉมมันรกมากเลยค่ะ โฉมขอขอไปจัดนิดนึง
ก็ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ในดินแม่จะมาขอนอนด้วย
ฮะ
ทำไงดีอะ
เก็บสิครับ คุณเร็วๆหน่อยสิ
ก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบกลางใหม่จะได้ไม่พัน
คุณมาเป็นระเบียบอะไรตอนนี้ฮะโอ้ โอ้
อุ้ย น่าสงสาร
คุณ ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็เป็นแบบผมหรอก
ชมเป็นอะไรลูก เป็นอะไรลูก
เปล่าค่ะแม่
ชม
ค่ะคุณแม่
มีอะไรลูกฮะ
เอ่อ
ฮะ
พอดีโฉม รีบเก็บของไปหน่อยอะค่ะก็เลยสะดุดล้ม
โอ้ยแล้วมันต้องรีบขนาดนั้นละลูกฮะ
เอ่อ
ครับ
ก็ เอ่อพอดี นินยังเก็บของไม่เสร็จเลยค่ะคุณแม่โฉมขออีกแป๊บนึงนะคะ
ใช่ครับคุณหญิง ยังเก็บไม่เสร็จเลยฮะนี่ยังติดอยู่ที่มืออยู่เลยอ่ะ บูบู ไป รีบไปเก็บของต่อดีกว่าปะเก็บต่อ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะคุณแม่
รอแป๊บนึงครับ โอ้
นี่นายเจ็บมากไหมเนี่ย
ผมไหวอยู่ คุณรีบไปเก็บของเลยเดี๋ยวแม่คงก็เข้ามาแล้ว
เชิญเลยค่ะคุณแม่
เชิญครับคุณหญิง
ก็ไม่เห็นจะรกนี่ จัดทำไม
ก็ พอดี ห้องมันรกนะคะคุณแม่ก็เลยทิ้งหมดเลย
นี่ ถ้าฉันจะขอมานอนที่นี่สักคืนสองคืนน่ะ นายคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมนิน
บูบู มีอะไรเหรอจ๊ะฮะ <laughs> สบายมากเลยครับคุณหญิงครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปนอนพื้นตรงนู้นเองครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
บัคกะบูอินเตอร์